หมูยังเหลือเต็มเลย กินไม่หมด ขนาดชุดเล็กสองคนยังกินไม่หมดเลย กินไม่หมดเลยเราไม่ค่อยกิน
โอ้ย
เธออาจจะมีใครคนนั้นที่แสนดีส่วนฉันคนนี้ก็คงจะเศร้าใจ
เป็นไรดิ
เธออาจจะมีแฟน
แม่ขา เมื่อกี้อันแม่ขาเมื่อกี้อันนี้ทำแบบนี้
ค่ะ
แบบเนี้ยสามที
ร้อน นะครับ ร้อนที่ทางแล้วครับ
ฝนตกหนักมาก
เป็นไหม อยู่ใกล้กัน
ว้าว ดูเส้นทาง
นะครับ
500 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
อีก500 เมตรเหรอคะ มี camping
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับช่อง
คุณแม่ขาฝนตกไหม
ตอนนี้ฝนรินลูก
ฝนหยดเป็นเม็ดๆเหรอ
ข้างหลังสวยนะพ่อน่ะ ในกล้องเป็นเขา สวย
พ่อค่ะแม่ค่ะหนูไม่ชอบวันนี้แล้วอ่ะ
แล้วหนูทำไมมันติดกันแบบนั้น
พ่อค่ะหนูอยากเอาทิ้งอ่ะ
อยาก
ปัดโท เนี่ยโดนว่าเห็นไหมว่าแต่แม่
อุ้ย
ไม่ว่าแต่แม่พ่อก็เหมือนกันแหละ ใช่ไหมคะ
แม่
เอาเกี่ยวอะไรกับแม่
อยากมาตรงนู้น นี่ไปไหนมานี่ ไปไหน จะทิ้งขยะเหรอ เดี๋ยวรอก่อนมานี่ก่อนแล้วยังไม่ทิ้ง
เอาพ่อเอาโทรศัพท์ไปตั้งเลย
ถ่ายคลิปไว้ไง มาเร็ว มา bye bye วางไว้นี่ก่อนเดี๋ยว
บ้าบอนี่คือ จะบ้า
อะไร
แกะ
บอก
ก็มันทำไม่ได้พ่อเข้าใจไหมเด็กน้อยมันทำไม่ได้ ใช่ไหมปาง
ลองทำไม่ได้เดือดร้อน
ไม่หนูก็ลองทำแล้ว หนูลองทำแล้วแต่หนูทำไม่ได้
โอ๊ย
อันนี้หนูพูดจริงนะ หนูลองทำแล้ว มามามา มามา
พ่อทำไมมันขึ้นสนิมแบบ
แค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วเนี่ย เริ่มอิ่มแล้วเนี่ย กิน 2-3 ชิ้นเนี่ยอิ่มแล้ว
หมูยังเหลือเต็มเลย กินไม่หมดขนาดชุดเล็กสองคนยังกินไม่หมดเลย กินไม่หมดเลยเราไม่ค่อยกิน
อันนี้เต้นเนาะ อันนี้เต้นเนาะ ฟังนั่ง
เอามา หนูจะเต้น หนูเตรียมตัวจะเต้นแล้ว
ไหนไหน เร็ว
หนูยืนแล้วเนี่ย
รอแล้วเนี่ย เอาบ่ เอาไหม เอาแล้วไหมเนี่ย
ปะคะ
โอ้ย
กินข้าวลูก
โอ้ย
เอามาน้องมาเป็น
มาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม
ยาพี่ได้ไหม
พี่อยากพายเรือไฟแล้ว
ดี เลยดีไป หนูกำลังกำจัดหนูมันอยู่
คนบ้านนอก เสียงดัง พอดีนะมารอบนี้เราจะหมดกี่บาท แต่อย่างน้อยเราก็ไม่ได้เติมน้ำมันนะ
ทำไมเราถึงไม่ได้เติมน้ำมัน
เราเติมรอบก่อนไง
เรียง
น้ำมันเรายัง พ่อไหนถุงขยะอะค่ะ
นี่ไงนู่นฝั่งโน้นก็มี โอ้เบาๆเบาๆเดี๋ยวพังโต๊ะพัง
แม่ดูสายลุงแส
ตายเด็กน้อย
สายลุงสายลุงสายลุง ดูนี่สิสายลุงเต็มเลย พ่อดูนี่สิสายลุง พ่อดูด้านนี้สายลุง แล้วสายลุงนี่สิ พ่อคะ
จ้า
ดูสายลุงนี่ดิ
ก็เห็นแล้วค่ะเธอ
เด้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 
โอ้เบาๆ
ก็เอาใส่ถุงหมดแล้ว
เฮโน จะต้องจะ
หนูเดี๋ยวมันคว่ำไปหมดเลยนะลูก
ใช่ ลุงเอา ไอ้อันนั้นอ่ะ มาใส่ให้เล่น
อะไร
ก็โต๊ะนั้น
อ๋อเออไปเอามาไป
เป็นไรหรอกเล่นไปเถอะ ปักคนสัวจังอาย
ว่าโดนมันทำ
นี่กินตะเกียบนั่นแหละ
แทะไม้อะ <laughs> เป็นปลวก
ปลวก
หนูเป็นปลวก
ปลวก
หนูแทะ
ฝากกระเป๋าตังค์ไว้กระเป๋าชนนะ
ทำไมไม่เอาไปไว้ข้างในอะ
ไหนเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวก็หยิบ
โมเจ็บ
อะไรของเธอล่ะป้า
โดด จะต้มจะทอดจะผัด
ลงไหมลงไหม เดินเล่นไหมลงไหม
โอ้ยรถก็มี
ก็ดีจะอะไรอะไร
ใส่เท้าไหม
น้ำมัน
จะต้มจะทอดจะต้มจะทอด
อันนี้เก็บอันนี้เก็บ อันนี้เท้า
จะผัดก็ดีจะทำอะไร
เดี๋ยวให้ไปวิ่งเล่นโอเคไหม
แฮปปี้
ไปเลยอ่ะเล่นเอาไปวิ่งเล่นนะ
เย้เย้เย้
นี่นะไปดูเขาร้องเพลงอะ
ปัง พาน้องไปร้องเพลงเลยนะ อยู่หน้าเวทีแล้วนะเดี๋ยวพ่อถ่ายคลิปให้
ก็ได้
เขาปิดโทรศัพท์ยัง
อ่ะตอน ยังเปิดตั้งนาน
ไปเอารีบไปดูไป ดับแล้วมั้ง
โอ้ย
ปังง่วงแล้วเนี่ยไปอาบน้ำไหม หรือรอดู ดนตรีก่อน
ที่อาบน้ำอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงที่เราล้างมือฝั่งนู้นลูกเดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันฝั่งนู้น
และอยากจะรู้ความเป็นไป เพราะว่าฉัน รักเธอเสมอ นานเท่าไรยังรักเธอ เหมือนแต่ก่อนเป็นมาเสมอ แม้ว่าเธอจากฉันไปฉันยัง เฝ้าดู และอยากจะรู้ความเป็นไป เพราะว่าฉัน
อ๋ออยากกินน้ำเหรอ
รักเธอดังเดิ
ไม่หนูจะ อันนี้น้ำเปล่าหนูน้ำโค้กโอเคไหม
ม
ไม่หนูน้ำโค้ก
อ๋อเดี๋ยวน้องต้องกินน้ำโค้กด้วยแหละน้องก็อยากกินน้ำโค้กด้วยแหละ
โอเค
นะคะจัดให้ไปนะคะเรื่อยๆกันตรงนี้เลยนะคะ ก็แนะนำเข้ามาเพิ่มเติมแล้วกันนะคะยังมีจากทางในเพจด้วยที่ทักทายแนะนำกันเข้ามานะคะ
ครับผมนะฮะ
รีบไปไหน
บายบายจุ๊บจุ๊บ
เพลงไหนเล่นได้ยินดีจัดให้ฟังนะคะ
อะไรนะลูก
ไงลูก
bye bye โอเค
เพิ่งมาอย่าเพิ่งไปลูกโอ้กว่าจะลากเก้าอี้มาได้ลูกเอ้ย
เอายัง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
bye bye ทักทาย
อ๋อทักทายเนาะ
bye bye ทักทาย
ทักทายให้เลย
พ่อ แม่
จ๋า
ทยอยจัดให้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ
เธออาจจะมีใครคนนั้นที่แสนดีส่วนฉันคนนี้ก็คงจะเศร้าใจ
เป็นไรเด็ก
เธออาจจะมีแฟนแล้วก็เป็นได้ก็ยังสงสัยยังสงสัยยังอยากจะรู้
ปัง ล้วงมืออะไรกันนะ อ่า
หวังได้เพียงเธอ
อ้าว
มีใจให้สักหน่อย เฝ้าแต่รอคอยเพียงเธอบอกรักมาเธอคงไม่รู้ แต่เธอก็สุขสุดหัวใจ ก็สุขสุดหัวใจ
แต่เขาไม่ว่าเลยเอารถจอดบนลานหญ้า แน่นอน
ขอบคุณด้วยนะครับผมนะฮะ
หญ้าอย่างหนาเลยนะ
เดินมาไม่สะดวกนะครับแนะนำในเพจได้นะ
โอ้
ครับ
ยลีโอปังปังตกอะลูก
สามสาวยังอยู่นะสามสาว สามหรือสี่
สาม
สามพอนะ
ถ้าสี่ต้องรวมพี่
ทำไมเห็นสี่วะ
โอ
อ้าว้
ย
มึงตาฝาดปะเนี่ย
ไม่ใช่
เออ
อ๋อมาสามคนเนาะ
มาสามคนใช่ไหม
ใครสี่
เออ มึงมองเห็นกูอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเนี่ย
ไปไปอยู่กับแม่ไปข้างในไป
<laughs>
ไปไหม ไปไหมเหงาอ่ะ อย่าแสดงสิเนี่ย
เพิ่มเติมได้เลยอ้าวมีขอให้เธอใจดีขอให้มีความสุข
งานแต่ละคนอย่าแสดงเยอะจังเลย ไปมาแขนเสื้อเปียกนะ
ขอให้เธอบอกคุณเชิญเธอมาชิ
ทุย
อย่าดักมุกสิเราจะเล่นยังไงต่อ
เพิ่มเติมมาอีกเลยแล้วกันนะคะชอบเพลงไหนนะ ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยร่วมวงกับเพื่อนรู้ใจ จะหาสุขใดไม่มีเปรียบปราน รื่นด้วยบรันดีน้ำแข็งโซดาเคล้าอารมณ์พัน ก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโสดาบันแห่งวัน เมาเมาเพื่อนกินหาง่ายและแต่เพื่อนรู้ใจนานๆเธออย่าเกรงใจโทรไอ้เกลอน้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเรา ดื่มน้ำลำพันดื่มมันลำพรเอาลมชมดาว รมเด็ดแต่บางดวงลมเล่าโอ้มาเล่ามาลองมาสมใจดูคืนยังไงพี่น้อง อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์ ก็เล้งยังเมาไม่พอแม้มรณาเพราะเราหยิบยืนท่านสุนทรภูละทิศบูรทัศน์อยากยืนอยากขอบแลคนอื่นหนึ่งล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์ไม่ไร ได้ร่วมรวมแผ่วเรามานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีบรันดีสีทองก็มีบรันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ชอนชามาจะนำเราไปสุภาวัสดีรำไรเลี้ยงดวงฤทัยสหายสุรา
นี่แต่มันพังมา ด้วย นี่ ไม่ มันอันตรายนะ ดูนั่นสิแม่ มันไกลมากเลย
เป็น
ดู
รู้ทั่วมาอุ้มมา อันนี้อย่าเดินเสียงดังเดินเบา
หนูกลัว
กลัวอะไร
หนูกลัวตกอ่ะ
จะตกอะไรเขาสร้างแข็งแรงจะตาย